กราบสวัสดีนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะผมก็ จะมานะครับ เรียกว่ามาบอกต่อมาแชร์นะฮะวิธีการเลือกซื้อรองเท้าผ้าใบมือสองนะครับว่า ต้องเลือกซื้อยังไงนะถึงจะได้สินค้าในราคาที่ดีนะครับ ลูกค้าจะไม่เรียกว่าราคาถูกแล้วกัน เพราะว่าราคามันก็จะมีตามเกรดของมันเนาะนะครับเกรด A เกรด A บวกเกรด B นะฮะก็ราคาของราคาไปนะฮะแต่ว่า รองเท้ามือสองนะครับถ้าเราเลือกเป็นนะลูกถ้าเราเลือกเป็นนะฮะเราก็จะได้สินค้าในราคาที่เหมาะสมแล้วสินค้าที่ดีนะฮะเข้าเรื่องกันเลยนะครับวิธีการเลือกรองเท้ามือสองนะครับอย่างแรกเลยนะฮะ เราต้องเช็คด้านในนี้ก่อนนะฮะด้านในนี้นะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดอ่อนที่สึกหรอได้ง่ายที่สุดนะครับตรงนี้นะตรงหลังส้นนี้นะฮะ ตรงนี้ถ้าโอเคสภาพสมบูรณ์นะฮะจุดที่2นะครับเราก็จะเข้ามาดูด้านในนี้นะฮะ จะเข้ามาดูข้างในนี้นะครับ ข้างในนี้นะตรงข้างในเนี่ยตรงที่เราเหยียบ ที่เหยียบอะไรนะปลายเท้าอะไรต่างๆที่เป็นนิ้วโป้งอะไรเงี้ยนะตรงนี้นะข้างในนี้นะเราก็ดูว่ามันยุบไหมมันมีรอยไหมถ้าไม่มีนะโอเคถือว่าผ่านนะครับอย่างที่3เนี่ย ถ้าเป็นรองเท้ามือสองแบรนด์แท้แบรนด์มือสองเนาะนะครับอย่างที่3คือเราก็จะดูว่า ซอฟเนี่ยเป็นซอฟเดิมไหมนะฮะเปลี่ยนมาไหมอย่างตัวเนี้ยเปลี่ยนซอฟมานะครับ ต่อไปนะฮะ อย่างที่4ก็คือเราก็จะดูรอบๆนี้นะฮะจะดูรอบๆนี้ว่ามีการเก็บงานละเอียดไหมนะเพราะว่า งานมือสองทุกชิ้นนะฮะจะถูกการเก็บงานมาแล้วนะฮะเพราะว่ามันคือมือสองเนาะนะครับเขารับมาแล้วเขาก็มีการเก็บงานต่างๆนะฮะฉะนั้นเราต้องดูว่าเก็บงานละเอียดไหมเก็บงานดีไหมนะฮะแล้วก็มีอะไรนะเรียกว่าอะไรว่ามีรูไหมอะไรอย่างนี้นะครับถ้าติดกาวไม่ดีอะไรไม่ดีนะฮะซื้อไปก็ไม่มีประโยชน์นะฮะใส่ไม่ได้นะเราก็เช็คดูรอบๆนี้นะฮะเราก็บีบดูอย่างนี้เลยนะฮะ บีบดูอย่างนี้เลยนะแต่ไม่ต้องบีบแรงนะลูกค้าแต่ไม่ต้องบีบแรงนะครับเดี๋ยวกาวมันจะหลุดนะฮะ โอเคนะครับตำหนิถ้าเป็นนิดๆหน่อยๆมันก็อาจจะมีบ้างนะครับในจากช็อปสินค้ามือหนึ่งก็มีนะฮะนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับต่อไปนะฮะอัน4เนาะแล้วก็5นะครับเราก็ดูพื้นนะฮะว่าเป็นพื้นเดิมๆไหมนะฮะหรือว่าเขาเปลี่ยนพื้นมานะฮะพื้นเต็มไหมนะฮะ จะประมาณนี้นะครับ วิธีการดูคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้เนาะนะครับอันนี้ก็คือการวิธีการเลือกซื้อรองเท้ามือสองนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปนะฮะวิธีการเลือกซื้อรองเท้ามือสองแบรนด์แท้นะครับว่าเลือกซื้อยังไงถึงจะได้ของแท้นะครับแล้วก็ สินค้าถ้าเป็นใครที่ซื้อสินค้ามือสองนะฮะสินค้ามือสองที่เป็นแบรนด์แท้นะฮะมันจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าเกรดมันก็จะมีหลายเกรดเนาะเกรด PK เกรดก็เกรด A เกรด A บวกอะไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะมากมายนะฮะบางทีมันก็ดูยากนะฮะบางทีมันก็ดูยากฉะนั้นเนี่ย ต้องอาศัยประสบการณ์เอาในส่วนนั้นนะครับแต่ว่าจะมีอาจจะมีข้อมูลเบื้องต้นที่จะให้เราได้มาสังเกตกันนะฮะซึ่งก็รอติดตามในคลิปถัดไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย